สวัสดีครับ FC พี่น้อง อันเป็นที่รักยิ่งครับวันนี้วันที่5 ธันวานะครับ ก็จะมาอัปเดตสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวจะขาดหายไปนานเกินไปนะครับ คือ ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรในการเลี้ยงกระต่ายผมก็เลยไม่ค่อยจะถ่ายคลิปลงเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ปัญหาหลายๆอย่างผมก็ได้ถ่ายลงไปหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียการตายการโรคต่างๆนะครับผมก็ได้ลงไปหมดแล้ว <coughs> คือช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร ก็จะมีปัญหานิดหน่อยก็ กระต่ายแรกเกิดใหม่ครับ ก็8ตัวตอนนี้ก็เหลืออยู่6ตัวนะครับ เสียไป2ซึ่งเป็นอะไรที่ปกติมากนะครับ สำหรับคนเลี้ยงกระต่ายนะฮะ ก็ กระต่ายเด็ก มันก็จะประมาณนี้ครับ มีการตายบ้างนะครับ ก็หลายๆฟาร์มก็จะเจอแบบนี้นะครับกระต่ายเด็ก แรกเกิดถึง1 เดือน ตัวไหนที่อ่อนแอก็จะ เสียไปนะครับ ก็ ที่เจอบางคนก็จะมาเล่าให้ฟังครับบางคนก็จะไม่เล่าให้ฟังครับส่วนมาก ผมก็ ตัวไหนตายก็จะเล่าให้ฟังครับว่าประมาณนั้น ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับตอนเช้าๆนี้ก็ให้อาหารนิดหน่อยก็ ไม่ได้ให้เยอะนะครับเช้าๆอย่างบางฟาร์มเขาก็จะไม่ให้อาหารข้นเลยนะครับอาหารเม็ดจะไม่ให้ตอนเช้าให้ตอนเย็น จบครั้งเดียวจบนะครับตอนเช้าก็ เอาฟางให้อย่างเดียว แล้วก็พวกหญ้าอะไรพวกนี้นะครับ ตอนเย็นก็หลังจากให้อาหารเม็ดแล้วก็ เอาหญ้าสดที่ ไล่ความชื้นเรียบร้อยแล้วให้นะครับแล้วก็ ก่อนนอนนะ แล้วก็นอนครับตอนเช้ามาก็มาดู ว่าส่วนมากมันจะ เหมือนมันจะหิวนะครับถ้าให้เยอะท้องอืดนะครับถ้าให้เยอะก็ท้องอืดอาจจะตายได้นะครับ ก็ ให้ฟางนะครับทั้งวัน แล้วก็ให้อาหารเม็ดหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าผมให้ไม่เยอะกลางคืนผมก็ให้ ช้อนหนึ่งนะครับช้อนพูนช้อนแกงพูน แล้วก็ตอนเช้าก็ให้ครึ่งช้อนนะครับประมาณนั้น ก็จะไม่ให้เยอะประหยัดครับผม แล้วก็ เดี๋ยวจะทำความสะอาดครับ พวกเศษอาหารครับเศษหญ้าที่มันกิน นะครับ ไปแล้วอย่างเร็วเลย พวกนี้อย่างน้อยต้อง3 วันทำครั้งหนึ่งครับเพราะว่าถ้าเราไม่ทำเลย จะเกิดเชื้อรานะครับเกิดการหมักหมมของเศษหญ้า ก็จะเกิดเชื้อรา ส่วนมากที่ผมเลี้ยงจะไม่มีนะครับปัญหาด้านเชื้อราเพราะว่าผมจะทำบ่อย ทำความสะอาดบ่อยนะครับ ถ้ามีก็จะใช้ยา ราดหลังวัวมาช่วย ตัวนี้นะครับไม่ได้ใช้นานแล้ว ตัวนี้ เป็น ยาราดหลังวัวนะครับ ก็มี FC ถามมาว่าซื้อที่ไหนนะครับก็ลองค้นหาที่ Facebook นะครับ Facebook ว่ายาราดหลังวัวก็จะเจอนะครับ ยี่ห้อก็ประมาณนี้ครับ M Moxide นะครับ M Moxide ก็ผมหยดใส่ตรงหนังคอนะครับตรงคอ ก็หยด2หยด อันนี้ไม่ได้ใช้นานแล้วจนฝุ่นขึ้นเต็มแล้วครับเพราะว่า มันหายแล้วหายเลยนะครับไม่มีเป็นอีกก็เลยไม่ได้ใช้นานแล้ว ไม่รู้เสื่อมหรือเปล่าไม่รู้นะครับ สรรพคุณตัวนี้ก็มีเยอะนะครับมีการถ่ายพยาธิอะไรประมาณนั้นด้วยนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็พวกยาพวกฉีดพวกอะไรพวกนี้ผมก็ไม่เคยให้นะครับ ยาฉีดยาถ่ายพยาธิอันนี้ผมไม่เคยให้นะครับ ก็ เลี้ยง ตามที่เรามีกำลังเลี้ยงได้นะครับ เฮ้ยจังแม่นเนาะ ตัวนี้ เลี้ยงลูกอยู่นะครับเลี้ยงลูกเล็กๆอยู่ ก็เลย กลัวว่า พวกเด็กๆจะเป็นเชื้อราก็เลยทำความสะอาดให้บ่อยหน่อย กระต่ายนะครับ กระต่ายเป็นสัตว์ที่ขนเยอะ ถ้ามีความชื้นมากๆมันก็จะเกิดเชื้อรานะครับ กากเกลื่อนเชื้อรา ขนร่วง เดี๋ยวมาดูกระต่ายเด็กกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู พวกนี้เป็นชุดกระต่ายเด็กนะครับ3สายพันธุ์ ก็จะออกมาด่างหน่อยนะครับแม่ก็เป็นลูกของ ตัวแม่นี่เป็นลูกของดำภูพานนะครับ แล้วก็ พ่อของพวกนี้จะเป็น ไทยสีป่านะครับก็จะไทยสีป่าก็จะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ฮะ ชุดนี้ดกลูกดกครับ8ตัวเหลืออยู่6ตัว ก็จะออกมาดำบ้าง เนี่ยดำภูพานนะครับ แต่ผมไม่ตีเป็นเลือดร้อยนะครับเป็นลูกผสม <coughs> ลูกผสม3สายพันธุ์นะครับ พอโตมาไม่รู้จะเป็นสีอะไรบ้างครับนี่ครับประมาณนี้ สีประมาณนี้ผมเคยเจอในป่านะครับ เคยเจอในป่า นะครับนี่ ก็นี่ครับประมาณนี้ เป็น3สายพันธุ์ครับ ตัวนี้ได้อยู่แต่ก็ยังมีตีบแต้มขาวนิดๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเก็บให้แม่ หลังจากเก็บเศษหญ้าลงพื้นก็เต็มเลยครับเดี๋ยวจะกวาดอีกที ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็มา ถ่ายให้ดูนะครับก็ เดี๋ยว YouTube จะหาว่าไม่ขยันนะครับ ไม่ขยันลงคลิป ประมาณนี้ครับอันนี้คือแม่ตัวนี้เป็นลูกของดำภูพานนะครับ กับแม่นิวซีแลนด์ไว้ ก็ ตีไปดำภูพาน50นะครับดำภูพาน50เป็นสีขาวแค่นั้นเอง ก็มีเท่าที่เห็นนะครับเหมือนเดิมตัวนี้ยังอยู่ยังแข็งแรงอยู่นะครับแล้วก็ ตัวนี้ อายุ 6-7 เดือนนี่นะครับ7 เดือนเกิด3 มิถุนา รุ่นราวคราวเดียวกัน ครับเหลืออยู่เท่านี้ปล่อยหมดปล่อยขายหมดแล้วนะครับ <coughs> ก็ยังมีคำถามนะครับว่า พอเลี้ยงโตแล้วจะไปขายที่ไหนนะครับ มี FC ถามมาเหมือนกันว่าพอโตแล้วจะไปขายที่ไหนขายให้ใครนะครับรับซื้อคืนหรือเปล่านะฮะ ผมบอกตรงนี้เลยว่าผมไม่ได้รับซื้อคืนนะครับ ส่วนการตลาด ทางศูนย์เขาก็ไม่ได้รับซื้อคืนนะครับ ทางศูนย์ ศึกษาพัฒนาภูพานเขาก็ไม่ได้รับซื้อคืนนะครับ การตลาดเขาให้จัดการเองนะครับให้หาเองตลาดอยู่ในมือท่านอยู่แล้วครับโลกโซเชียลทุกวันนี้ ผมก็ไม่ได้ขายในกลุ่มนะครับในกลุ่ม Facebook ผมก็ไม่ได้ลงขายเพราะว่ากฎของกลุ่มมันมีเยอะผมก็เลยไม่ลงขายนะครับ ส่วนมากผมก็จะลงใน YouTube นี่นะครับ แล้วทาง Facebook เขา มีกฎว่าไม่ให้ขายสัตว์นะครับ สัตว์มีชีวิต กฎ ของ YouTube ก็จะประมาณนั้นก็เลย ไม่ได้ลงแล้วก็กลุ่ม ในกลุ่มต่างๆของ ไอ้ Facebook ที่เขาสร้างขึ้นมาผมก็ไม่ลงขายเพราะว่ากฎ มีแอดมินแล้วก็มีกฎเยอะนะครับก็เลยไม่ลง ส่วนมากผมก็ลงใน Facebook ส่วนตัว ก็จะไม่ลงราคานะครับจะพูดราคา ในคลิปเลยถ้าลงคลิปก็พูดราคาในคลิปเลย แล้วก็ลงใน YouTube นะครับ ก็จะประมาณนั้น มันก็ยังไปได้เรื่อยนะครับ นี่ผมเลี้ยงมา2 ปีก็เหลืออยู่เท่านี้นะครับ จริงๆมันน่าจะมีเยอะกว่านี้ นะ2 ปีมันน่าจะ มีเป็นร้อยแล้วนะครับ แต่ก็ขายออกไปเรื่อย มันก็เลยเหลืออยู่เท่านี้นะครับ ออกลูกไม่ทันด้วยนะ นี่ตัวนี้คาดว่าจะท้องก็ไม่ท้อง ไม่ต้องไปหาผสมใหม่แล้ว ข้ามสายไอ้ข้ามอะไรนะเขาเรียกว่าข้ามอะไรนะ ไม่ให้เลือดชิดนะครับ ข้ามฟาร์มกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ไปเรื่อยๆไปได้เรื่อยๆแบบนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ